แต่เรียกคือ
ตอนนี้เราเดินมาถึงครึ่งทางแล้วเดี๋ยวพี่ถามนิดนึงทำไม เรากางเต็นท์มันยังไม่ถึง3 วิแล้วทำไมมันแบบน้ำค้างมันลงเร็วมากเลย
นะครับแถวนี้มันแรงครับ นี่ดูผมกับเปียแล้วครับ
กระดา
นี่
เส้นทางมาบัลลังก์ เวทีฟูคำ
ขณะนี้เวลา
ตี 3
ตี 3:30ผลปรากฏว่า เราหนาวนะครับ มีแต่บอก
ไม่ผมก็ ไม่ได้เอาผ้าห่มมาเลยนะ
เราหนาวมาก เราเป็นเบกัง ดูดิเขานอนกันอยู่เลย เราไม่ไหวอะ แบบอากาศโคตรเย็นอะ ก่อไฟก่อนนะเราต้องก่อไฟ แค่เห็นแสงไฟก็รู้สึกอุ่นละ
ไปเราได้ เพื่อเว้ยเนี่ย ตาเรนนะ
โอเค เราจะถึงแล้วมาดูดิ โอ้ นี่ไง เหมือนสกายวอล์กนะตรงนี้ ไป เ
ไม่ได้มา
นี่ครับพระชีตื่นแล้วครับ
คุณตื่นยัง
คุณตื่น
ตื่นแล้วครับ
ผมตื่นตั้งแต่ตี 5แล้วทุกคน
เฮ้ย
ผมตื่นตั้งแต่ตี 4แล้ว
วันนี้ครับ
ตื่นตั้งแต่ตี 3แล้วครับ นี่ อะไรอันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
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 อ๋อชื่ออะไรครับ
สอนครับผม
อ๋อสอนครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้รุ่นน้องสอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับแน่นอนผมเป็น
รถประมาณ
ข้างขายครับ
แน่นอนข้างขาย
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับผม
ว่ามันเยี่ยมนะ
เยี่ยม
แบบเหมือนเราเพิ่งตื่นใหม่ตื่นตอนใหม่ๆแล้วแบบขี้หูขี้ตากลางแล้วมันมองอะไร <laughs> มองอะไรไม่ค่อยเห็น
ใช่ เราต้องรอสัก10 โมง
ว้าวดูเต็นท์นี่สิ
โอ้ยังสวย
ไม่ทั่วเลยทั่วบ้านหมอ
เอี่ยเหมาะ
พี่ก็ได้พอดีเลยนะเมื่อกี้นะ
อะไรที่นี่ได้อะไร
เฮ้ย เป็นมุกเปล่าเมื่อกี้พี่ว่าน่าจะอาจจะเป็นมุกนะ
มันลื่นครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ อันตรายครับ
เดี๋ยว พี่ว่าไม่น่าไหวอะมาตอน ถ้ากำลังมันไม่มีแรงแล้วมันน่าจะเอสอยู่แถวนี้ ตอนนี้เราลงมาถึงที่พักละ ที่พัก หรูประมาณนั้น5 ดาวเพื่อนเดี๋ยวดู นี่แหละ เราไปดูเต็นท์ดิจิตอลเรา
กินแล้วเคี้ยว
แต่มันไม่มีน้ำอ่ะแล้วพี่
ไม่เป็นไร
เรามีเต็นท์ดิจิตอลเรา
ไม่ได้ก็จะปืนมาหา
ไม่เอาหม้อไม่เอาอะไรมา
ดูดิ
นี่ครับ
DIY นะเต็นท์นี้เป็นเต็นท์ DIY อ่ะอันนี้
DIY
ของประเทศ
ประเทศจีน
จีนนะครับ
ครับจีนประดิษฐ์
จีนประดิษฐ์นะอันนี้ดู
ใช่
เราขึ้นมาถึงประมาณ 2 ทุ่มกว่าผลปรากฏว่า เต็นท์หัก
เรารีบมาด้วยนะครับก็เลยไม่ได้ตรวจสอบว่าเต็งนี่มันดีหรือเปล่าครับ
ใช่ โอ้ดูดิ นักท่องเที่ยวมากินแบบเรี่ยราดแบบโอ้โห
ใช่ตอนเดิน อันนี้ไม่
เดี๋ยวเราจะเก็บให้นะเนี่ยเราเป็น
ใช่ครับ
พลเมืองดีนะ
ครับ
เดี๋ยวเราเก็บให้เขาไม่เป็นไร
เมื่อคืนนี้ได้ข่าวว่ามีคนนอนไม่ห่มผ้าห่มใช่ไหมครับ
ใช่โอ้โหแบบท้าลมหนาวอ่ะเนี่ยมีคนนั้นเนี่ยที่นอนอยู่ตรงเต็นท์เนี่ยตรงนี้ สุดท้ายเต็นท์เขาก็ต้องย้ายมาอยู่ตรงนี้นะ
มาอยู่ใต้ฟ้า
ผลปรากฏว่า
ทำไมครับ
ลมแรงครับ
ซันด็อกเด็ก
ดอดแดดดอดแดดดอดแด
เออ
เราคิดว่าเฮ้ยเรานอนบนศาลานี่มันน่าจะสบายมากเพราะว่าดูดิ มีหลังคาให้พร้อมพื้นที่มี โอ้ถ้านอนอย่างนั้นมันต้องหนาวแน่นอนแต่ที่ไหนได้ นี่ครับนอนตรงนี้ข้อเสียคือนี่เลย มันมีร่องนะ แล้วลมมันก็จะตีขึ้นมันทำให้เราหนาวเรานอนไม่ได้เราก็ต้องได้ย้ายไปอยู่นอนกับพวกน้องเขาตรงนี้ <laughs> ว้าว
ใครก็ไม่รู้ครับ ให้ผมมาอย่างนี้เลยครับก็เลย
อยู่ ฮะ
Let's go.
你去了老去啊？
มีจำนวน29 คน ครู6 คน
เยี่ยมไปเลย เฮ้ย เรามาถึงแล้วว้าว ดูดิ เฮ้ย รถแต่งนะดูดิ โอ้ โอเค โอ้ดูตรงนี้ดิเป็นหน้าผาหมดเลยเพื่อน ครับเพื่อนเราเนี่ยเรามาถึงแล้ว
อ๋อเราคุยได้
เฮ้ยรถเรายังอยู่ดีนะ
อยู่ดีครับ
ยังอยู่ดีครับผม
โอ
แต่สภาพตอนนี้ดูครับผม
้
จะลำบากใจตอนกลับ
เป็นไงครับโอ้โหดูเมกสิครับทำสีเมกมาใหม่อะครับดูดิโอ้โห ว้าวดูดิ ไปเราเดินทางกันต่อ let's go โอเคครับเพื่อนตอนนี้เราลงมาถึงแล้วนี่ แต่เราเดินทางกลับกันเลย ตอนนี้ก็ประมาณ 9:20 ค่อนข้างที่จะ อากาศยังเย็นอยู่เลยนะเพื่อนๆนะ วิบากกันเลยทีเดียวครับดูสิครับ เมื่อคืนเราขึ้นมาอย่างไงวะเนี่ย ดูทางสุดมหาโหดนะไหลไหลไหล เบาเบาเบา ขนาดรถเล็กยังไหลยังไม่สืบรถใหญ่นะครับต้องเลีย เบรกลงเลย อันตรายนะ อ๋อเจอดินอีกแล้ว มันก็ทั้งดินทั้ง ปูนคอนกรีตสลับกันไปนะ ว้าว เรามองทางเยอะไม่ได้นะ เพราะเรากลัวเจอหลุมเนาะ น่าจะอีกประมาณ หลายโลเลยครับขึ้นมาเมื่อคืนก็แบบ เกือบชั่วโมงนะที่เราขึ้นมานะดูดิ เราขึ้นมาสูงมากเลยครับ โอเคเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเป็นช่วงๆนะเพราะตอนนี้ แบตไม่ใช่แบตดิเมมผมใกล้จะเต็มแล้วมันเหลืออีกได้อีกประมาณ8 นาที เดี๋ยวเอาไว้ผมถ่ายเป็นช่วงๆให้ดูเนาะโอเคครับ ว้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวน้องๆเข้ามาเที่ยวกันนะ <laughs> ว้าวดูทางสิ ผมยังไม่รู้เลยผมขึ้นมาได้ไงเมื่อคืน <laughs> โอ้พระเจ้า my god ดูดิเมื่อคืนเราขึ้นมาได้ยังไงวะมืดด้วยอ่ะ ดูดิ ควายตัวใหญ่มากเลยเพื่อน โอ้โห ตัวใหญ่มากครับดูดิ โอ้โห Let's go เอาอีกแล้วเรามาเจอทางเอนดูโรอีกแล้วโอ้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  ตกล่องไม่ได้นะเพื่อน ตกล่องนี่เกมเลยนะ ทางนี้น่าจะได้อยู่ อึบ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 โอเค ผมใช้เกียร์หนึ่งลงนะ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอเค เอโอ <laughs> ดูน้องๆเต็มเลย มีน้องๆอยู่นี่ด้วย <laughs> ให้มีเติมที่เติมน้ำมันด้วยนะแต่ผมว่าไม่น่าจะเติมได้แน่เลย <laughs> ไปเดี๋ยวเราลุยกันต่อเพื่อน โอเคเพื่อนตอนนี้เราก็มาถึงได้ประมาณน่าจะประมาณครึ่งทางแล้วนะดูดิ หมอกเพียบเลย หมอกอย่างเยอะเลยดูดิเราก็สวนกับน้องๆมาเรื่อยๆนะ เพราะส่วนมากน้องๆน่าจะมากันเยอะอยู่นะครับ เอาเพื่อนเดี๋ยวเราใกล้ถึงลงแล้วผมจะถ่ายให้ดูอีกทีเนาะเพราะตรงนี้ มันก็จะไปถ่ายอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะเพื่อน โอเค ว้าวดูดิเพื่อน หมอกเยอะมากเลยครับ เราต้อง ไม่รถไหลแรงเกินเนาะเบรกปล่อยเบรกปล่อยนะครับ ผมขึ้นมาได้ยังไงวะเมื่อคืน <laughs> ดูทางดิ ว้า เฮ้ยน้องกบไม่ส่วนเราเอง ว้าว ทางเริ่มจะดีนะเพื่อนน่าจะใกล้จะถึง แล้ว ผมทั้งคู่นะรถเรา ถ้าเป็นทางเรียบแล้วขอให้บอกเลย <laughs> ทางเมื่อกี้เราไม่ถูกนะ